น่ะติดขั้วก็ตัดอ่าสร้างผมนะ สังเกตไฟนะครับ อ่านี่เฮียที่ละสินไฟมานะครับ นี่ก็คือทำงานอยู่ทั้งเบิดบ้านแหละ อ่าคอยดูอันนี้ อันนี้คือหลักการ test ไม่ดูดทีนี้เราจะเช็ดช็อตอ่ะ อ่าสังเกตเบิ้งอันนี้ก่อนไดเอทีเอมันสีสลับนะครับเดี๋ยวให้เบิ้ง อ่ะอ่ะ อ่ะตัดเลยนะครับนี่ ตัดแล้วครับผม นี่นะ ก็จะสลับมาใช้งานตู้นี้โดยอัตโนมัตินี่ครับ นี่ครับ ใช้งานตู้นี้อัตโนมัติเลย อ่า โหลดก็ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณห้าร้อยวัตต์ ครับอ่าแล้วเขาจะเปิดตู้ main ขึ้นนะครับ อ่ากดไอ้สวิตช์ข้างตัวตัวเปิดที่บนต่ำ อ่านะครับ สังเกตเดี๋ยวมันเอที่สลับนี่ครับ คือตู้นี้จะเป็นตู้ตู้ main หลักเลย ตัวนี้แค่ spare เวลาบอดถึงสร้างขึ้นมาครับ ถ้าเปิด standby เนี่ย ถ้าเปิด standby มันจะไม่กินค่าวัตต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับมันจะเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ ผมนี่ นะครับ วัตต์ก็เป็นศูนย์ อ่าก็คือผมจะ save ระบบก็คือ พัดลมจะทำงานแบบ อ่าเขาเรียกว่า auto smart fan นะครับ อ่าทำงานในเมื่อที่แบบมันร้อน อ่า มีอุปกรณ์ร้อนนะครับบางทีทำงานแล้วก็ เอ่อคือจุด จุดประสงค์นี่คือเพื่อ save ไฟนะครับให้มันประหยัดไฟที่สุดนะครับ ประหยัดไฟที่สุดแล้วก็ประหยัด ระบบอ่าระบายความร้อนนะครับ สังเกตนะครับแต่คนที่ใส่เคยใส่อินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าพัดลมหรือระบบระบายความร้อนพังเนี่ยเตรียมตัวเจ๊งเลยเลยนะครับ อันนี้ผมก็เลยพัฒนา มาให้แบบ ก็คือ safety นะครับ เป็นวัดขนาดพัดลมทำงานนะแนวให้ใช้ของเบิ้ง อ่า อันนี้ครับ อ่าผมจะมี protect นะไม่ไม่ใช้ เอ่อ จากบอร์ดนะครับ จะ rectify ออกมานะครับ เพื่อที่จะมาขับ แล้วก็ใส่เซ็นเซอร์จับความร้อน ความร้อนจริงแล้วก็ อ่าเทอร์โบครับบ่พอ สองนาทีดอกทำอ่าตัดการทำงานทันที นะครับอินเวอร์เตอร์โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะบ่เน้น save พลังงานมาไหนก็คือ มีค่า standby สูงนี่ครับขณะพัดลมทำงานนะ ดูมันจะกินไหม นะครับเป็นศูนย์นะ นะครับเป็นศูนย์เป็นไฟมาตรฐาน สองร้อยสามสิบ นะครับ อ่าแต่ไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ โวลต์ไม่น้อยกว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อุปกรณ์ไฟฟ้าถ้ามัน เอ่อแรงดันบ่ถึงนี่อุปกรณ์ไฟฟ้ามักจะมีปัญหาเนาะแต่รู้บางขนาด ไฟ บางบ้านนะครับ เป็นไฟของการไฟฟ้าก็ยังมีไฟตกถ้าแบบอยู่ห่างไกลหม้อแปลงเนาะมันก็จะเฮ็ดให้อุปกรณ์ อ่าไฟฟ้ามีปัญหาได้แล้วก็ค่าไฟก็จะสูง นี่ก็คือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่แบบ อยู่ป่าอยู่เขาอยู่ไฮ่อยู่นาหรือว่าแบบ บ้านสวนนะครับ ของเพิ่นนี่ถือว่าเป็นร้านอาหารเลย ร้านอาหารใหญ่เลยนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสมาตอนกลางวันเดี๋ยวมาขันพานมากกับเดี๋ยวผมมาถ่ายเบิ่งทีนึงนะครับตัดล่ะนะครับผม แล้วก็จะ test ช็อตให้ดูอีกครั้งหนึ่งแต่ว่านี่ของตลาดผมใส่ใส่ตัวต้านทานนะแต่ก่อนไม่ได้ใส่มันเวลามันมีการ test ช็อตปุ๊บตัวนี้จะเสียทันที อันนี้ผมคือใส่ให้แล้ว ใส่ทุกตัวนะครับ แม้แต่ตัวนั้นถ้าเป็นระบบเข็มเนี่ยบ่มีพังนะครับ เข็มนี่คงทนเหมือนเครื่องปั่นไฟนะถ้าเป็นเข็มอ่าวัดวัดโวลต์นี่จะทนมากๆบางทีร้านของเก่านี่ ห้าปีสิบปีนี่ตากฝนตากแดดอยู่ไปเก็บมา เช็คก็ยังขึ้นนะครับก็ยังใส่ได้ อันนี้เปรียบเทียบแต่ว่าบ่ได้เอาของเก่าใส่นะครับเป็นของใหม่เปรียบเทียมอ่าเปรียบเทียบให้ฟังว่าอ่าระบบเข็มวัดโวลต์แบบเนี้ยเหมือนในเครื่องปั่นไฟที่บอกอ่าแรงดันนะมันก็สิคงทนเนาะ อ่ะผมก็จะมา test ให้เบิ่งอีกเทียนึงอันนี้เป็นตู้ standby นะ เวลามันตัดมันก็จะ ไม่มีผลอะไรเพราะมันเป็นตัว standby นอกจากตู้ใหญ่มันปิดตัวนี้ก็จะทำงานต่ออ่ะ standby เปิดสามร้อยหกสิบห้าวันโดยไม่ต้องปิด อ่ะ test ให้เบิ่ง นี่ครับสร้าง ผู้ชำนาญแต่เดี๋ยวผมยก ฐานะให้แล้ว อ่ะอันนี้คือ test ให้เบิ่งเทละขั้ว อ่ะแยกไป อ่ะตัดเลยครับผม ตัดเลยนะ อ่ะ test ระบบ อ่าบัดนี้เขาจะเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ อ่ะเปิด นะครับผมบ่เสียนะ แต่ก่อนนี่ถ้า test แบบนี้คือมิเตอร์วัด โวลต์วัดกระแสวัดวัดนี่จะจะ เสียทันทีมีปัญหาทันทีนะครับ การ test ได้บ่หลายเหมือนความ เซฟตี้ ความปลอดภัยเนี่ย นะครับเหมือนที่ผมแจ้งไปนี่แหละคือคือเหมือนถุงลมนิรภัยรถน่ะเมื่อชนแล้วเมื่อถุงลมแตกแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่ แต่นี่ก็คือ จะ test ให้อยู่สักสองครั้งเอาเฮียช็อตลงครั้ง ก็ตัดอีกเทียนึง นี่ครับ อ่ะลบไปไกลก่อน นะครับผม อันนี้ test test ไฟซื้อๆอ่ะ อ่าบดูดนะครับ ที่มีข่าวเข้าอ่าที่มีข่าวเข้าที่แบบอ่าเด็กน้อยชาร์จโทรศัพท์เล่นแล้วก็มีการช็อตกันดูดก็คือ test เบิ่งเทเลขวแล้วก็ช็อตพร้อมอันนี้ครับพอเลยละสร้างว่า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวสิห่างเพราะว่านี่ก็ test ความปลอดภัยให้เบิ่งแล้วก็ test ให้เฮียเพิ่นเบิ่งพร้อมไอ้ที่ว่าผิดขั้วตัดเนาะ ที่ว่า test ผิดขั้วให้ท่านท่านเบิ่งบ่เออผิดขั้วแล้วยังนะครับเดี๋ยวกดให้เบิ่งเดี๋ยวบ่มันได้ปิดยังนะ อ่า อ่า แล้วช่างจะผิดขั้วให้ดู ครับเอาไปโวลต์สูงเลยบ่ต้องแค่ระบบสิบสองระบบยี่สิบสี่มันจิบจิบอันนี้คือระบบไปโวลต์สูงเลยระบบสี่สิบแปดแล้วท่านจะเจอระบบนี้ก็นี่อีก ครับ อ่าเบรกเกอร์ผมยังไม่ไปแตะตู้นะ เดี๋ยวเราช่างเขาจะผิดให้ดูนะครับถ้าเกิดเขาใส่ผิดใส่หยังนะครับ มันจะตัด protect กันที่เลยเพราะว่าผมใส่ อ่าเป็นงานเฉพาะงานพิเศษนะครับผม หรือท่านที่ว่าท่านลูกค้าที่ว่าเขาประกอบเหมือนกันนี่หยังเอาบ่แม่นว่าบอกก็คือ ผมท้าพิสูจน์ได้เลยนะครับท่านลองไปช็อตแบบนี้เบิ่งผิดขั้วแบบนี้เบิ่ง นะครับ อันนี้คือ กรณีหนึ่งแต่ว่าอีกกรณีหนึ่งที่ผมแย่ให้เบิ่งก็คือลวดแย่น่ะอันนั้นก็หลายคลิปแล้วแต่ว่าคลิปแบบผิดขั้วเนี่ยผมบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดให้เบิ่งบางทีมันก็ลืมเนาะ ก็เอาไป test ให้เบิ่งทีละระบบนะครับผม อ่าครับผมไม่ได้ไปแตะตู้นะแต่ว่าเบรกเกอร์ผมขึ้นไว้เรียบร้อยนะครับ แต่ท่านสังเกตเบิ้งนะครับ สังเกตได้เบิ้งสองครั้งนะครับอันนี้ครับช่างก็จะปิดขั้วนะเดี๋ยวให้เบิ้งก่อน เอาจะเอาเอาแดงมาใส่ลบนะครับ นี่ลบ แต่ว่าจะเอาลบนี่ ไปใส่แดง อ่ะที่ตรงนี้ติดข้ามก่อนจิ้มแน่นเลย อ่ะนะครับ ดูสังเกตนะ สังเกตเอา อ่านี่ครับ เห็นไหมครับแป๊กเดียวเนี่ยครับนะไฟมันแห้งนะระบบสี่สิบแปดท่านเบิ้งตู้นะ ครับลงหมดเลยนะ เนี่ยลงหมดเลย อ่าเดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งผมจะ test ให้แค่สองครั้งเพราะว่าระบบ เชฟตี้ น่ะ มันจะเฮ็ดได้บ่หลาย นะครับเอาสร้างจี้แบบเก่าติดขั้วคือเก่าสังเกตเบรกเกอร์นะครับนะ อ่านี่นะติดขั้วอ่า
อันนี้ถูก
แดงจะมาใส่นี่
อันนี้ถูกจะเปล่าให้เบิ่งว่าไหม
อ่าให้เบิ้งถูกนี่คือถูกอ่าลบก็มาใส่ลบแต่ว่าวันนี้เขาจะใส่ผิดก็คือเอาแดงใส่อ่าสังเกตนะครับเบิ้งเบรกเกอร์ อ่า สังเกตนะครับ อ่านี่ครับตัดเลยเห็นบ่ไฟ spark ปึ๊บเลยอ่าบัดนี้ใส่ถูกขั้วบัดนี้ อ่ะเดี๋ยวใส่ถูกขั้วเดี๋ยวผมจะขึ้นเบรกเกอร์ว่าใช้งานได้จริงบ่ นะครับผม นี่แหละคือท้าพิสูจน์ให้เบิ่งเอาบ่แม่นระบบอ่ายี่สิบสี่ระบบสิบสองอันนี้เป็นระบบใหญ่เห็นเลยเพราะว่าระบบยี่สิบสี่ระบบสิบสองผมก็ test ให้เบิ่งหลายคลิปแล้วเนาะถ้าท่านกดติดตามเบิ่งเนาะ อ่ะเราไปท้าพิสูจน์ได้เลยนะครับแล้วงานของผมก็คือเป็นแบบคุ้มค่าเลยดูแลตลอดอันนี้รับประกันได้ถึงสองปีเลยครับมีใบการันตี ดูแลตลอดชีพส่งทั่วประเทศ แล้วท่านลูกค้าหลายท่านที่ได้รับของแล้วก็มีหลายท่านนะครับนะ ส่งไปแล้วอันนี้ตัวนี้จะไปลาวนะครับ ตัวนี้ไปลาว นะครับลูกท่านลูกค้าแถวลาวเยอะครับผมแล้วก็ ประเทศเพื่อนบ้านน่ะก็คือเอ่อเขมร กัมพูชาเรานั่นแหละนะครับ แล้วก็มีลาวนี่แหละคือลูกค้าแบบเยอะเยอะหน่อยนะครับผม ทางอื่นก็ที่มีทางนี้แต่ก่อนลูกค้าทางพม่าก็มีครับผม แถวแม่ฮ่องสอนแถวก็คือพม่าแหละทางฝั่งพม่าเลยนะครับ นะตอนนั้นก็ยังมี แต่ว่าตอนนี้ก็คือเกิด เขาเรียกอ่า สถานการณ์ทางประเทศเพื่อนบ้านนะทางพม่าบ่ดีก็เลย เอ่อหยุดการสั่งไปเพราะว่ามันจะ ค่อนข้างจะ บ่สะดวกเอาง่ายๆบ่สะดวกอ่าท่านสร้างก็สิขึ้นให้ถึงเนาะใส่เรียบร้อย นี่ครับผม แต่ว่ากินกระแสไปเยอะนะครับ การช็อตเบิ้งนะครับแห้งบ่แห้งเบิ้งเบิ้งขั้วนี่ อ่าเห็นว่าขั้วยังมีการ spark เลย กินกระแสไปเยอะครับการชุการช็อตอ่าดู มันจะขึ้นเบรกเกอร์ให้ดู ครับว่าทำงานมาปกติไหม อ่าเห็นว่า เอาขึ้นสามเลยครับ อ่าดูนะครับนี่ครับสองร้อยยี่สิบมาเหมือนเดิม นี่นะ สองร้อยสามสิบอ่าดูการทำงาน ครับ อืม นะนะครับผม เดี๋ยวจะ อันนี้คือ อันนี้คือหมื่นกว่าวัตต์นะครับหมื่นกว่าวัตต์เป็นหม้อแปลงอ่าแบบ รุ่นใหม่ก็คือสี่คอมาทดลองทุกแบบครับเพราะว่าจะเป็นหม้อแปลง อี ไอ หรือ Transformer นะครับ หรือว่าอ่าหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับแต่ของผมจะเน้นเป็นอุปกรณ์ที่เป็นทองแดงแท้แล้วก็สายอุปกรณ์ทุกอย่างนี่เบิ่ง ครับไรแต่กลัวอย่างดีอันนี้ตัวตัวนี้ สามสิบห้า square มิลนะครับ สามสิบห้าสี่สิบไปแหละบางรุ่นก็ได้สี่สิบนะ ตัวนี้เดี๋ยวผมให้เบิ่ง แต่ละแต่ละแต่ละ รุ่นแต่ละขนาดแล้วแต่ความ ใหญ่ของกำลังวัตต์ของอุปกรณ์นะครับ ขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณนั่นแหละสามสิบห้าสี่สิบ ครับมันจะมี square บอกอยู่ นะครับ square มิล เนี่ยนะครับ ตัวนี้เขาจะบอกกำลังไฟ โวลต์ ดี ซี นะครับตัวนี้ นะครับ อ่ะประมาณนั้นแหละครับสามสิบห้าตัวนี้จะบอกได้โวลต์โวลต์เนาะกำลังโวลต์ของไฟคือคือสี่ร้อยห้าสิบโวลต์ นะครับ นี่เขาก็จะบอกกันตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบ เอ่อสี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยโวลต์นะครับแต่สามสิบห้า square นะครับขั้นต่ำก็คือมันจะวิ่งไฟมันจะเป็นสายเส้นฝอยนะ เส้นทองแดงฝอยนะครับอ่าก็เป็นฝอยแบบใหญ่แหละเป็นแบบ ทองแดงกับแบบ ขนาดที่ผม อ่าอัดไฮดรอลิกอยู่นี่แหละอัดไอ จะเป็นทองแดงใหญ่ขนาดนี้นี่เป็น เส้นฝอยเยอะๆแบบนี้ นี่เนาะนี่ อาจจะเป็นทองแดงด้านในอ่ะนี่เอามาแต่ทองแดงเส้นเดียวก็ใหญ่แล้วนะแต่ว่านี่คือมาขนานกันให้มันใหญ่นะครับอันนี้คือเป็นสายอนุกรมนะครับท่านจะได้สายอนุกรมถ้าเป็นระบบใหญ่นี้นะครับ ครับ จะเป็นแบบ รับประกันในสองปีครับตัวนี้จะเป็นติดให้ท่านลูกค้าที่จองเนาะ นี่จะมีสำหรับไฟฟ้าบ้านเข้าด้วยตัวนี้มี เอ ที เอส นะครับ เอ ที เอส พร้อมนะครับ เอ ที เอส ไฟฟ้าเข้าพร้อมเข้าร่วม เป็น เอ พี เอส แต่แต่ว่าแอมไม่เยอะอันนี้เป็นบ้านแบบเขาเรียกว่าบ้านสวน ใช้แบบตู้เย็นทีวีนะครับหมองเขาพัดลมหลอดไฟซื้อ ตัวนี้ สองพัน กว่าวัตต์ครับผม นะครับหม้อแปลงทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับตัวนี้หรือหม้อแปลง อี ไอ อี ยู นั่นแหละนะครับนะตัวนี้ อ่าตัวนี้จะเป็น สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ นี่ครับนะ เบเกอร์สองตัว แต่เบเกอร์สองตัวแต่ว่าแอมจะต่ำหน่อยเพราะว่าใส่สองตัวอยู่แค่สามสิบสอง นะอยู่แค่สามสิบสองแต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่แบบนี้อยู่ที่หกสิบสาม เป็นหกสิบสามแต่ละตัวนะครับแต่ละตัวเพราะมันจะเป็นรุ่นที่ใช้กำลังหนักขึ้นมานะครับผม นะครับให้เบิ้งวัดอีกรอบนะครับ ดูวัดในการกระชากนะ ประมาณ นะครับนะ นี่นะครับผม เอาสนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์แล้วก็ท่านลูกค้านะครับที่สั่งจองก็ดีทยอยส่งทยอยแพ็คไปจนครบนะครับท่านไม่ต้องกลัวว่าท่านจะไม่ได้นะได้ทุกคนทุกท่านนะครับสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับนี่ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทร ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้ทั่วโลกนะครับทั่วโลกก็ได้แจ้งไปหลายคลิปก็คือประเทศ ต่างประเทศที่คนไทยไปเฮ็ดงานต่างประเทศเนาะอยู่เกาหลีเกาหลีเยอรมันเยอรมันเพิ่นก็ โอนเงินมาแล้วก็ให้ไปติดตั้งอยู่บ้านเกิดเพิ่นบ่ว่าจะเป็นอุดรขอนแก่น แถวหนองคงหนองคายนี่แหละกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์นะครับที่เบอร์ด้วยไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หกครับกันตภณโซล่าเซลล์ อ่ะวันนี้ก็ขอ อ่าลงให้เบิ่งคร่าวๆประมาณเท่านี้แหละ อ่ะแล้วล่ะสร้าง <laughs> นะครับก็จะเตรียมงานไปติดให้เพิ่นตามคิวนะครับนะ แต่ตอนนี้ส่งไปเล่านะครับ เดี๋ยวจะมีของท่านลูกค้าเล่านี่เดี๋ยว การอนุกรมแบตเออพอดีแหละนี่ครับตัวนี้แปดพันวัตต์เนาะอ่าคือกันแต่ว่ากำลังวัตต์มันสิน้อยนะครับ อ่ะการอนุกรมแบตนะบอกท่านลูกค้าที่เพิ่นจะได้รับนั่นก็คือ มันจะเป็นการอนุกรมนะครับ จะได้สายอนุกรมไปด้วยนะครับ สายอนุกรมแบบนี้นะ มันจะมีสายอนุกรมแบบนี้ให้นะครับ มันจะได้สายอนุกรมตัวนี้ถ้าเป็นระบบสี่สิบแปดจะได้ตัวนี้ประมาณสามเส้น อนุกรมนะครับนี่เบิ่งวิธีการต่ออันนี้ก็คือบวกลบที่จะนำไปใส่ที่เขาช็อตให้เบิ่งเมื่อกี้เลยเนาะมันจะเหลือลูกแรกกับลูกที่สี่นะครับมันจะเหลือ ฝั่งละขั้วก็คือลูกอันนี้ลูกที่สี่จะเหลือ ขั้วลบแบตขั้วลบนะครับ ลูกที่หนึ่งก็จะเหลือขั้วบวกแล้วก็เอาฝั่งนี้มาอนุกรมนะครับ นี่ให้เบิ้งให้เพิ่นเบิ้งย้อนคลิปเบิ้งก็ได้นะครับท่านลูกค้าทางลาวเนาะเพราะว่า YouTube มันเบิ้งได้ทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ ก็เอาขั้วลบนะครับขั้วลบลูกที่หนึ่ง มาใส่หันขั้วหันขั้วสลับกันเนาะนี่มันแบตอยู่สิหันขั้วออกด้านนี้ แบบนี้แต่ว่าลูกที่สามมันจะหันขั้วเข้าหากันอย่างนี้มันจะง่ายต่อการต่อเนาะ นี่สังเกตนะครับนี่ นะครับ ลูกที่สองกับลูกที่สามมันจะหันขั้วเข้าหากันใกล้กันนี่สินะครับเพราะว่ามัน มันสิมันมันชนกันถึงมันใกล้กันมันก็ชนกันมันก็บ่เป็นอย่างเพราะว่ามันอนุกรมกันอยู่แล้วนะครับถ้าชนกันสองข้างนี่มันก็ไม่เป็นไรละเนี่ยมันเราบวกลบอย่างนี้เนาะมันจับอย่างนี้ได้เนี่ยเพราะมันชนกันสองข้างมันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันใกล้กันแต่ว่า ไอ้ลูก ที่หนึ่งกับลูกที่สองต้องหันเข้าแบบนี้นะครับ นี่หันฝั่งขั้วนี้ออกด้านนี้นะครับ แล้วหันฝั่งขั้วก็เอาออกด้านนี้นะครับ อ่าเบิ้งนะครับนะนี่ ก็เอาลูกที่หนึ่งขั้วลบมาใส่ขั้วบวกลูกที่สอง นะครับลูกที่สองแล้วก็ลูกขั้วลบฝั่ง ลูกที่สองฝั่งนี้ก็คือเอามาใส่ลูกที่สาม มาใส่ขั้วบวกนี่ครับมาใส่ขั้วบวกนี่ขั้วลบเอามาใส่ขั้วบวกลูกที่สาม นะครับแล้วก็ ขั้วลบลูกที่สาม ขั้วลบลูกที่สามเอาสายอนุกรมเหมือนกันมาใส่ขั้ว บวกลูกที่สี่นะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็มันจะเหลือที่เอาไปใส่งาน ก็คือขั้วลบลูกที่สี่ แล้วก็ ขั้วบวกลูกที่หนึ่งนะครับขั้วบวกลูกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีคู่มือให้ครับ ฝั่งบนนี้ก็คือ ต่อระบบแผงเข้าเลย ต่อระบบแผงนะครับ ต่อระบบแผง นะอ่ามันจะมีอ่าสายระบบแผงที่ให้เป็นในชุดมาต่อเข้านี้ฝั่งบวกจะเป็นสีแดงนะครับ ฝั่งบวกจะเป็นสีแดง ฝั่งลบจะเป็นสีดำก็คือตัวนี้จะเป็นสายมาตรฐานแต่ว่า อ่าสายแผงอาจจะเป็น ขั้วบวกจะเป็นสีน้ำตาลขั้วลบจะเป็นสีฟ้าเนาะ นะครับผม แต่ถ้าเป็นสายตู้นี่สิใส่มันจะเพราะว่าสายมันจะเป็นคนละแบบอันนี้เขา